สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ฟลายแบคที วี นะครับ ฟลายแบคที วี นะครับ จะ ทำให้หลอดไฟตัวนี้ติดนะครับ โดยไม่ไม่ต้องใช้วงจรนะครับ ไม่มีวงจรนะครับ แต่หลอดไฟตัวนี้ติดนะครับเข้าใจนะครับ เราจะ มาทำให้หลอดไฟติดนะครับ โดยไม่ใช้วงจรใส่ตัวนี้นะครับเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันไปด้วยกันนะครับ ครับ ชอบก็ขอให้กดไลค์กดติดตามกดกริ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ครับตรงนี้นะครับเราใช้ทองแดงนะครับ ทองแดง จะพันคู่นะครับ ทองแดงนะครับตรงนี้ครับ ใช้สองเส้นคู่นะครับ ร้อยร้อยไปตรงนี้ แล้วก็พันนะครับ พันไปสักประมาณสักสามสิบรอบก็ได้นะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นไขเส้นมันนะครับ สีขาวหัวท้ายนะครับ เส้นไขเส้นมันนะสีเขียวนี่หัวท้ายนะครับ สีขาวในหัวท้ายนะครับเส้นไขเส้นมันนะครับ สีเขียวหัวท้ายนะครับ เราจะไขว้นะครับ เราจะไขว้สายนะครับ ดูดูสีนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ไขว้ไฟไม่ออกนะครับ ก็ได้นะครับต้องไขว้แบบนี้นะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับใส่ไฟเข้านะครับเนี่ย สองเส้นนี้นะครับไฟเข้าไปนะครับ สายไฟเข้านะครับสองเส้นนี้นะครับ ปลายสองเส้นนี้นะครับ สายไฟเข้าไปนะครับ ส่วนหลอดไฟนี่นะครับ ตอนนี้ไม่ติดนะครับเนี่ยดูนะครับ จะเคลียร์ก็ไม่ติดนะครับ สาม สามจุดเจ็ดนะครับ จะเคลียร์ให้ติดหลอดไฟไม่ติดนะครับดูนะครับ นี่ครับไม่ไม่ติดนะครับเคลียร์ไงก็ไม่ติดครับ เข้าใจนะครับ ใช้ทาแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ดนะครับเนี่ย เขี่ยไม่ติดนะครับหลอดไฟไม่ติดนะครับ เข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับ สายไฟนะครับ จะต่อตรงนี้นะครับ จะต่อขาห้ากับขา หนึ่งนะครับขาหนึ่งกับขาห้านะครับ สายไฟนะครับ สายไฟหลอดไฟนะครับ เชื่อมเลยครับ ขาหนึ่งกับขาห้านะครับ สายไฟหลอดไฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขาหนึ่งนะครับตรงนี้ขาหนึ่งนะครับตรงนี้ขาห้านะครับ สายไฟหลอดไฟนะครับ ครับเราจะใช้แบตเตอรี่นะครับ สามจุดเจ็ดนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ ต่อสายไฟนะครับบวกลบนี้นะครับ ต่อตรงนี้นะครับ บวกลบสลับกันก็ได้ครับขั้วไหนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ หรือจะต่อแบบผมนี้ก็ได้นะครับ ตามในคลิปเลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับเคลียร์เคลียร์แล้วจะมีแสงไฟออกมาเห็นไหมครับ เมื่อกี้เสียเคลียร์แบตเตอรี่ไม่ขึ้นไม่ออกใช่ไหมครับแต่นี่มาผ่านตรงนี้แล้วครับแสงไฟขึ้นนะครับ สว่างมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับใช้ไปเรื่อยนะครับ เพื่อไม่จะไม่สะดุดนะครับมีมีจะมีซี่เลื่อยใช่ไหมครับ เป็นซี่เล็กๆใช่ไหมครับ มันจะเป็นกระแสสลับนะครับ ตึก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 อย่างเงี้ยกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีไฟสว่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเราเคลียร์ตรงใส่ ซี่ลวดซี่ซี่เลื่อยเนี่ยครับ มันจะแสงจะออกมาต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แสงจะยาวนะครับ เพราะมันสะดุด ซี่เลื่อยนะครับ มันก็สว่างนะครับ นี่นะครับสว่างนะครับสว่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้ายาวๆก็มีก็ ใช้ ยาวๆนะครับ ใบเรายาวๆนะครับ เอามาเขี่ยครับจะได้สายยาวๆต่อเนื่องครับ นี่ครับแบบนี้ครับ สว่างสว่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยปิดไฟดูนะครับ ปิดไฟดูนะครับ แล้วมาเขี่ยดูนะครับ นี่นะครับสว่างยาวนะครับไฟใบยาวสว่างยาวเลยครับ สว่างต่อเนื่องนะครับ โอเคแล้วนะครับ ครับพลายแบตทีวีนะครับพลายแบตทีวีนะครับก็มาลองทำดูก็ได้นะครับ ตามคลิปนะครับทำแบบนี้ก็ได้หรือดัดแปลงอย่างอื่นก็ได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับ